วันนะ ตอนนี้ก็ออกไปจากโรงแรมแล้วนะเนี่ยโรงแรมอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ใกล้ๆนะครับ ก็บ่าย 2นะฮะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยฮะลงมาถึงข้างล่างโรงแรมก็มีอะไรสักอย่างเนี่ยฮะปันหมี่นะแบบยาวๆนะ อันละ 9,000 ดองนะฮะต่อหนึ่งชิ้นนะเราก็เลยถือว่ากินรองท้องไปสักอันหนึ่งแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ได้มาแล้วฮะ ก็ อันหนึ่งก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือแบบนี่ชักออกมาประมาณนี้นะเนี่ยก็ประมาณ แท่งแค่นี้นะฮะดูเปรียบเทียบ ก็ เป็น ปันหมี่นะ แบบชิ้นยาวนะฮะ กรอบดีอ่ะ อร่อยนะฮะ เหมือนไส้หมูแดงผสมหมูหยองอะ <laughs> แล้วก็น่าจะราดด้วยทูน่านะ คือรสชาติมันเหมือนขนาดนั้นนะแต่ว่าพูดเหมือนไส้เยอะนะแต่จริงๆไส้ไม่ได้เยอะมากนะแต่ว่า ดูดีมีรสชาตินะฮะ ใช้ได้เลยอ่ะผมว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะต้องกินอีกนะ2 ชิ้นไปเลย แต่อันนี้ถือว่าทดลองนะ ชิมไปก่อน ผ่านอร่อยมาก โอเคฮะ เดี๋ยวไปเอารถกัน อยู่ไม่ไกล ถ่ายได้นะ <laughs> ก็อยู่ๆก็มีแว่นกันแดดใส่ซะงั้นนะ <laughs> คือเรื่องของเรื่องคือจมูกใบนี้นะฮะมันเท่ดีนะผมชอบนะแต่ว่ามันไม่มีกระจกข้างหน้านะฮะ ก็เลยเวลาขับนี่มันจะโดนลมหน่อยนะฮะซึ่งเราไม่ค่อยสะดวกนะเดี๋ยวตามันจะเป็นต้อเยอะไปกว่านี้นะก็เลยซื้อแว่นกันแดดมาใส่กันลมแล้วกันนะ จาก 350,000นะฮะต่อได้เหลือ 100,000นะฮะ 100,000ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ น่าจะ150 บาทแล้วมั้งฮะ ก็ โอเคนะไม่เป็นไรถือว่าได้แว่นเท่ๆมาใส่ นะเราไปลุยกัน เดี๋ยวละไอวินเพื่อนยากแล้วนะ เดี๋ยวเอามันไปลุยกันฮะ เอาละฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป ลุยกันนะอุโมงค์กูจีนะห่างจากนี้60กิโลนะฮะน่าเสียดายนะรถมีคลัสนะครับระหว่างทางก็ไม่สามารถที่จะขับไปถ่ายไปได้นะก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีที่นู่นแล้วกันนะฮะโอเคฮะลุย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  ฮะก็ โอเคฮะหลังจากขับมาประมาณสัก30 กิโลน่าจะได้นะ หิวมากนะไอ้ขนมปังที่กินไปมัน ไม่สามารถช่วยให้อิ่มได้ไปถึงเย็นนะฮะก็เลยขับไปขับมาเลยอีก30 กิโลนะเจอร้านข้าวแกงนะผมถูนะฮะไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่านะอันนี้แปลว่าข้าวแกงนะฮะก็ ประมาณนี้นะฮะ เนี่ยก็จะมีหลายอย่างนะฮะ อันนี้ไก่นะฮะอันนี้หมูนะฮะแล้วก็อันนี้หมูพะโล้นะฮะ แล้วก็ปลานะฮะ โอ้ ร้านนี้แบบ มีเนื้อเยอะมากนะมีพวกหมูพวกไก่อะไรเยอะมากนะ ซึ่งผมสั่งแค่ผัดหมูนะฮะมันออกใจเยอะๆนิดหน่อยนึกถึงอาหารฟิลิปปินส์เลยเนี่ยมาคล้ายๆฟิลิปปินส์เลยนะ ผมสั่งผัดหมูอย่างเดียวนะแต่ว่า เขามี มาให้หลายอย่างเลยก็ มีซุปนะอย่างที่บอกว่าเวียดนามนี่เขาจะมีซุปมาให้อย่างหนึ่งนะฮะแล้วก็จริงๆผมดูไอ้คล้ายๆพริกน้ำปลาหวานที่กินเมื่อวานนะแต่ว่าไม่เห็นมีเลยแต่ว่านี่เขาตักแบบเป็นน้ำซุปแบบนี้มาให้นะเราแม่งราดปื๊ดนะฮะ น้ำซุปจากน้ำแกงอะนะฮะก็โอเคน่าจะมีรสชาติอยู่ ก็ประมาณนี้นะส่วนราคาเมื่อกี้ให้ไป50,000นะ คือถ้าเขาโกงเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงนะเพราะเราก็ไม่รู้ราคานะทอนมา30,000ดังนั้นมื้อนี้20,000นะ20,000คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ30 3 7 1 7 7ประมาณ30 บาท32 บาท ก็ถือว่าไม่แพงนะเป็นราคาอาหารขั้นต่ำนะ ก็โอเคฮะ โอ้รสชาติไม่ต้องบรรยายกันนะเพราะว่า มันก็ข้าวแกงอ่ะผัดหมูอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยฮะก็คงไม่ได้แตกต่างจากพวกอาหารฟิลิปปินส์อินโดอะไรเท่าไหร่นะเอาแต่อินโดไม่มีหมูนะแต่มันก็ผัดเหมือนกันนะ ไม่ไหวฮะร้อนมากระหว่างทางเหนื่อยมาก มันผัดหมูหวานเลยนะ คล้ายๆผัดหมูหวานบ้านเรานะแต่ว่า เน้นกระเทียมนะเน้นพริกไทย พริกไทยเยอะ นอกจากซุปผักก็ยังมีผัดผักมาให้นะ คนเวียดนามก็ชอบกินผัก ก็ได้ครับ โอเคฮะตอนนี้ เราก็ มาถึงแล้วนะฮะ ก็4 โมงเย็นนะครับเขาบอกว่ามีเวลาแค่1 ชั่วโมงนะแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็จะปิดนะ ถ้าปิดแล้วไม่รู้เอามอไซค์ออกมาได้หรือเปล่านะเอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเรา รีบไปรีบมาดีกว่านะ โอเคฮะเดี๋ยวค่าเข้าเดี๋ยวค่อยว่ากัน ครับก็ได้ตั๋วมาแล้วนะฮะ ราคา 90,000 ดองนะฮะ หรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณสัก130นะ น่าจะประมาณนั้นนะ คือถือว่าแพงใช้ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็นอะไรที่เป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของประเทศเวียดนามนะ คือเราจะไม่เข้าก็ไม่ได้นะ เป็นอะไรที่แบบอยาก present มากนะ ที่เมืองไทยก็มีนะ เมืองไทยมีอุโมงค์สองแห่งนะ ที่เขาน้ำค้างนะฮะ กับอุโมงค์อะไรนะ นิมิตอะไรสักอย่างนะปิยมิตรนะที่เบตงนะ ก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเป็นเจ้าพ่อนะ ที่นี่จะใหญ่มากนะ ยาวแม่งไม่รู้กี่สิบกิโลฮะ ขุดกันเข้าไปได้ คือทหารอเมริกาก็ต้องยอมแพ้นะ กับพวกเวียดกงอะไรตรงนั้นนะถ้าเราเคยได้ยินประวัติศาสตร์นะ แต่อย่างที่บอกฮะ อย่ามาเอาประวัติศาสตร์อะไรกับผมเยอะมากเลย ดูเอาใน Google ฮะ มีเพียบ แต่เราก็จะฉายให้ดูคร่าวๆนะ เท่าที่เราพอจะรู้ โอเคฮะ ตอนนี้รีบเดินเพื่อที่จะได้ไปถ่ายรูป เราอะดูอะเราไม่นาน แต่ถ่ายรูปอะเรานานโอเคฮะไป1 ชั่วโมงโอเคฮะก็ตอนนี้เข้ามาแล้วนะ สลับซับซ้อนนิดนึงนะก็คือเพื่อที่จะให้สมจริงสมจังนะ เราก็ต้องลุยป่ากันมาเลยนะ ไปดูกันฮะ
Where you from, my friend?
Thailand
Oh, Thailand. <laughs>
yeah
That's the communist soldier with the uniform and the American bomb.
อ๋อ
You can the photo, then I show you the tunnel.
yeah
Yeah, that's the American bomb, same outside, yeah.
อ่าฮะ
You come here by motorbike?
Yep
Bangkok.
โอเคฮะ ตอนนี้เราก็เดินเดินมานะ แล้วเราก็เจอไกด์นะ คือเจ้าหน้าที่ในนี้นะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะพาเราเดินนะ แล้วก็คงจะต้องให้ทิปเขาหน่อยนะ
<laughs>
เหมือนเป็นการบังคับหน่อยๆนะ <laughs> ก็เขาบอกว่าแล้วแต่เรานะ แต่ว่าถ้าเรามีความสุขก็โอเคนะ ก็แล้วแต่เราจะให้นะ
The first we going down here.
ก็ ท่านนะ
This is a new entrance. We open for the tourists, but you remember no asthma, no high blood pressure.
โอเค
Okay?
โอ้ no what
No asthma.
ไปฮะ ตอนนี้เราก็กำลังจะลงสำรวจในหลุมกันนะฮะ ตามเลยฮะ เนี่ยอุโมงค์กุจีฮะ มันก็จะแคบๆหน่อยๆนะฮะโอ้ย โอ้โห แบบแม่งไม่หน่อยแล้วเนี่ย โอ้โห แบบต้องมุดกันเลยทีเดียวนะ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ โอเคนะ
Good. Yeah, turn left here, this one.
ฮะ โอ้แบบมืดมาก
And right now, please.
พี่แก พาละมุดเล่นนะ โอเคฮะ
Very good.
อย่า โอเค ก็ ประมาณนี้นะ ฮะ ลงตรงนู้นออกตรงนี้นะ ไม่ไกลนะ
That's the ventilation. ลมอากาศ
อ๋อลมอากาศนะตอนนี้ก็ มาถึง หลุม อีกจุดหนึ่งนะเนี่ยฮะ คือ เล็กมากนะเดี๋ยวเราลงไปดูกัน เนี่ยฮะเขาขุดกันแบบโอ้สุดยอดเลยนะ เนี่ย ขนาดเท่าตัวผมพอดีเลย เนี่ยฮะ
Okay, you go out because we have another one.
โอเค
Another one, not only here. Because later,
ประมาณนี้นะ ลงมาให้ดู เฉยๆโอเค
I show you longer. Okay. Don't worry.
ฮึบ
<laughs>
โอเค Hospital เหรอ
Okay, yeah, we go there. Operation room. This about 10 meter.
โอเคฮะเดี๋ยวเรา
Không gì Japan, we go there. Không phải tắc.
อ๋อห้องผ่าตัด
Không phải tắc.
นี่คือไกด์ โอเคฮะ
10 mét.
ไป10 เมตรนะ
Okay.
โอ้ยมีค้างคาวด้วย
You show your line. You show your line. No, no.
เฮีย
Your handphone, you bend down little. Yes, better.
โอ้โอ้โหเล็กมากนะสุดยอดนะ
Không phải tắc, không phải tắc.
อ๋อว้าว ตกใจหน่อยๆนะ นี่ นะ
That's operation room.
โอเคนะ
Yeah.
ห้องผ่าตัดนะโอเคเฮียโท
Okay. Yeah, good.
โย
Okay, you keep that one because we later we go.
ไป โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นอีก ห้องหนึ่งนะโอ้แบบเตี้ยมากนะ เมื่อก่อนแม่งอยู่กันได้ไงวะ เนี่ย โอ้โห ยอดนะ เฮีย โอเค
You see the meeting room.
อันนี้ ห้องประชุมนะ โหร้อนมาก โอเค เดี๋ยวเรา
Before like this?
take picture กันก่อนนะ
Yes.
โอเค เนี่ย โอเคฮะอันนี้เราก็อยู่หน้าบ้านนายพลนะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูข้างในกันนะว่าบ้านนายพลจะเป็นยังไงบ้างนะนายพลก็จะต้องนอนรูคิดดูแล้วกัน นี่ฮะ
That's resting bunker of commander.
อ๋อนี่นะ commander ก็ยังต้องนอนเปลนะ
And that's the lab.
เฮีย อ๋อ มีค้างคาวนะ ก็ถือว่าโอเคฮะ อันนี้ก็จะโผล่มาอีกห้องหนึ่งนะ ก็โอเคอะไรประมาณนี้นะ โอเคฮะก็ ให้เขาไป 20,000 นะ ก็ไม่นานมากนะประมาณครึ่งชั่วโมง คือจริงๆผมว่าถ้าเรามีเวลาเยอะนะ ไม่ต้องมีไกด์ก็ได้เดินดูเดินนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆแต่ว่าเวลาเราก็ไม่มีนะเพราะว่านี่มันก็จะ1 ชั่วโมงแล้ว ก็เนี่ยเดี๋ยวเดินผ่านจุดนี้ก็ไป ฐานบัญชาการเมื่อก่อน โอเคนะฮะ จบทริปอุโมงค์กุจีไปอย่างรวดเร็วนะ มาแบบลวกๆนะเพราะว่า จริงๆผมไม่ใช่ค่อยแนวนี้เท่าไหร่นะแต่ว่า คืออยากมา ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้เห็นนะ ว่า โฮจิมินห์นะก็ยังมีที่เที่ยวอะไรแบบประมาณนี้นะ แต่แม่งร้อนมากอะ ข้างในอุโมงค์นะอบอ้าวมากนะ ยอมรับนับถือเลยนะคนสมัยก่อนนะ ผมมาน่าจะเมื่อ3 ปีที่แล้วนะ ทางเข้าอะไรเปลี่ยนไปหมดเลยมันไม่ใช่แนวนี้นะ เดี๋ยวนี้เป็นการตลาดมากขึ้นนะมีขายของที่ระลึกนะ ฮ่าเหนื่อย โอเคฮะไป กลับไปแวะมอไซค์กันดีกว่าเรา โอเคฮะตอนนี้เราก็เสร็จสิ้นกระบวนการนะในการเที่ยวอุโมงค์กูจีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตอนนี้เวลาก็5 โมงเย็นนะฮะดังนั้นเราเตรียมตัวนะควบไอ้เจ้าวินนะฮะ กลับที่โฮจิมินห์กันนะฮะระยะทางก็ประมาณ60 กิโลนะน่าจะประมาณเกือบ2 ชั่วโมง โอเคฮะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยดีกว่า อึ๊บ ตอนนี้วนก็หลังจากใช้เวลาขับมาประมาณ2 ชั่วโมงนะติดฝนด้วยนะตอนนี้ก็ เป็นเวลา2 ทุ่มนะฮะบอลก็มาจอดรถนั่งรอ สหายเพื่อนคนหนึ่งนะฮะอยู่ที่ ตรงนี้ฮะเป็นตึกกาแฟนะที่โด่งดังในโฮจิมินห์นะหลายๆคนก็จะรู้จักอยู่ที่ว่าตึกนี้เขา renovate ใหม่นะแล้วก็ทำร้านกาแฟเยอะมากแล้วก็ย่านนี้นะอย่างที่เห็นนะฮะเป็นเหมือนไทม์สแควร์หรืออะไรสักอย่างนะเป็นเหมือนใจกลางเมืองของโฮจิมินห์นะที่เขาปล่อยให้ลานตรงกลางนะโล่งๆแล้วก็ให้ผู้คนมาทำกิจกรรมแล้วก็ชมตึกกาแฟแล้วก็ฝั่งนู้นก็มีอนุสาวรีย์ของท่านโฮจิมินห์นะแล้วก็ เป็นสถานที่สวยงามนะแหล่งช้อปปิ้งนะถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็คล้ายๆแบบลานเซ็นทรัลเวิลด์อะไรประมาณนี้นะฮะเนี่ยสองข้างทางก็มีตึกสวยๆมากมายนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงนั่งรอเพื่อนอีกคนนึงแล้วกันนะส่วนเธอคนนั้นนะฮะเป็นผู้หญิงนะจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวไว้มารอดูพร้อมกันนะเดี๋ยวรอก่อนเขาบอกว่าอีก15 นาทีโอเค โอเคฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ตึกร้านกาแฟแล้วนะฮะชื่อว่าไซงอนเอ้ยอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละฮะโอเคฮะตามมาเลยฮะ ก็ตอนนี้นะฮะเรากำลังอยู่กับแขกผู้มีเกียรตินะฮะเป็นสาวสวยสองท่านนะจากเวียดนามนะฮะ Hello เริ่มด้วยท่านแรกนะคนนี้ซันนะซันซันซัน and your name นะ ติน โอเคแม่งออกเสียงยากนะไม่รู้อะไรตินติงนะฮะติงโอเคเอาเป็นว่าประมาณนั้นแล้วกันก็นี่นะฮะตอนนี้อยู่บนตึกกาแฟนะฮะก็พามา กินกาแฟกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยว นั่งพักจ่ายตังค์ให้เขาก่อนเพราะว่าเนี่ยเขาซื้อของฝากมาให้อีกแล้วนะ ไว้ว่ากัน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะฮะหนึ่งในอีกประมาณ10 กว่าร้านนะฮะของที่นี่นะฮะก็จะเห็นว่าเป็นบรรยากาศที่น่านั่งนะแต่ว่าลูกค้าไม่ค่อยเยอะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ข้างล่างเพื่อถ่ายรูปตึกมากกว่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างนอกกันนะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะฮะก็จะเห็นว่าทุกคนก็จะมานั่งริมระเบียงนะเพื่อพูดคุยชมวิวนะแต่ว่าบรรยากาศอาจจะอัดแน่นไปสักหน่อยนะคนก็ค่อนข้างจะเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าผมว่าข้างในสบายกว่านะแล้วก็ตึกตรงนี้นะจะสวยสำหรับการถ่ายรูปชมวิวที่อยู่ด้านหน้าข้างล่างนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเรามาดูกันคร่าวๆแล้วกันนะ ฮะตอนนี้เราโอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่กับสาวสวยนะชาวเวียดนามนะนี่ซันนะอีกทีหนึ่งนะแล้วก็นี่จินนะฮะซึ่งอย่างที่บอกไว้นะก็ น่ารักดีนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวยังไงเราใช้เวลาคุยกับเขาตรงนี้แล้วกันนะเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันกับซันนี่ผมไม่ได้เจอกันมาประมาณสักน่าจะ3 ปีนะ The last time European right?
3 ปีที่ผ่านมานะ แล้วก็ส่วนตินนี้ the work together right colleague นะ ก็ทำงานด้วยกันนะ ก็นี่แหละฮะสาวเวียดนามนะก็จะน่ารักหน่อยๆนะ ถ้าหากใครยังโสดนะ คุณมาเที่ยวเวียดนามแล้วคุณจะหลงรักเวียดนามนะ โอเค bye bye นะ เดี๋ยวดื่มไปนี่ก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกัน โอเค bye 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 ก็ นะฮะก็จบไปอีกหนึ่งวันนะฮะสำหรับโฮจิมินห์นะฮะในวันนี้นะครับ ก็ที่เที่ยวก็ได้นิดเดียวนะ ก็ได้เจอเพื่อนก็นิดหน่อยนะฮะก็เอาเป็นว่าพอหอมปากหอมคอกันนะ แต่ว่าด้วยความที่ว่า วันนี้ได้ไปที่เดียวนะ ยังไม่ได้สำรวจเมืองในจุดอื่นเลยนะ ถึงแม้ว่าจะเคยไปมาแล้วก็ตามแต่ว่าทริปนี้เราจะมาถ่ายรูปนะ เผื่อว่าได้มุมมอง ที่มันแตกต่างมากขึ้นนะ ดังนั้นก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวนอนฟัง music ฟรีๆไปอีกสักคืนหนึ่งแล้วกันเพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยวันนี้จะต้องเป็นวันสุดท้ายนะฮะแล้วพรุ่งนี้check out ว่าจะไปที่อื่น แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราเอาเป็นว่าเราชิวๆเราไม่รีบอยู่แล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีก2 อาทิตย์ข้างหน้านะ เราจะไปเปลี่ยนวีซ่าดังนั้นเรื่องเวลาไม่ใช่ปัญหานะตอนนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่านอนต่อไปอีกสักคืนค่าที่พักก็ไม่แพง และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันเพิ่มเติมนะว่าโฮจิมินห์มีอะไรบ้างสำหรับวันนี้ Good night ฮะราตรีสวัสดิ์บ๊ายบาย